มันมาอีกแล้ว มันมาขโมยหญ้าอีกแล้ว ไดมันอยู่ทางใดนี่ ผู้ใดบังอาจมาขโมยหญ้าข่อยนี่ฮะ ขอพ่อใหญ่ออดบ่ต้องไปขอ มาขอข่อยนี่ อยากได้หญ้ามาขอข่อย บ่ต้องไปขอพ่อใหญ่ออดเด้อ ห้วย ผู้ใดมาขอก็ให้หมด ใดมันอยู่หม่องใดนี่ อุ้ย เฮ็ดอีหยังนั่น แนมไปคือเห็นวะ เห็ดขี้ช้าง ไปทางใดล่ะ อ้าว ไม่กล้าแสดงตัวครับ ไม่กล้าแสดงตัวครับ บอกว่ามาขอหญ้ากับข่อย บ่กล้าแสดงโตเด้อ บัดเทื่อนี้เด้อ ขอหยังแต่นำพ่อใหญ่ออดแท้ ขอข่อยได้เป็นหยังนี่ ข่อยสิให้หรือบ่ให้นี่ ห้วย อ้าว เงียบมิดซีรีเลย วันนี้ฝนยังไม่ตกนะคะ นี่ครึ้มเฉยๆ แต่เมื่อวานนี้ตกเกือบทั้งวัน โอ้ ลืมสวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC แดนไกลด้วยจ้า อันนี้เรามารอดักคนขโมยหญ้าเนี่ย ไม่ออกมาสักที ได้ยินแต่เสียงเนี่ย ห่วย หม่องใดง่ายๆ ก็บ่พาข่อยตัดดอก ตัดแต่หม่องยากๆ อยู่นี่เลยนี่ โอ้ย โอ้ ทางพุ้นตัดง่ายสูงนำนี่ แล้วใครเป็นคนตัด พ่อใหญ่ออดเป็นคนตัด ผู้ใดเป็นคนแบก ข่อยนี่แหละเป็นคนแบก อีกคนที่พูดอยู่นี่แหละเป็นคนแบกเนี่ย ห่วย เดี๋ยวถ้ามึงสิมาในสภาพใด ผู้ใดเนาะมากล้ามาลักหญ้าข่อยนี่ ห่วย มาทางนี้เองดิ ห่วย อ้าว เมื่อยแล้วบัดนี้ เจ้ามาหาลักหญ้าข่อยตินี่ ฮะ เจ้าสิมาขอหญ้าข่อยติ พ่อใหญ่เสื้อเขียว หูหนวกติเด้อดิ ฮะ เจ้าสิมาขอหญ้าข่อยบ่ ได้เฮ็ดอีหยังนั่น เจ้ามาหาลักหญ้าข่อยแม่นบ่นี่ มาลักหรือมาขอ ถามบ่ปาก บ่มีปากติเดี๋ยวนี้ ห่วย เฮ็ดอะไร โอ้ย เฮ็ดหมุนอุ่ยปุยอยู่ แล้วก็เมื่อยติบัดเทื่อนี้ จักสิไปย่างเฮ็ดหยัง โอ้ย จ้วงตุกขึ้นจนหัวอ้าย ตัดทิมไว้ทิมไว้ก็ให้คนหอบแล้วก็ย่างหนีบัดนี้ เฮ้ย เนี่ยตัดเร่งนะทีนี้นะตัดเร่งนะตัดอายุอาญะนะบัดนี้คนหอบแล้วต้องมาเลี้ยงหญ้าอีก ถ้าเราทำงานเร็วนะ เขาก็จะตัดเร็วนะทีนี้ตัดเร็วเสร็จ หญ้ามันจะเรียงไม่สวย เราก็เลยต้องนั่งดูเขาทำงานก่อนให้เขาตัดได้เยอะๆเราถึงค่อยเก็บ แต่สั่นเขาสิตัดขี้หายแห้ง เก็บยาก มีแต่ใบไม้ ปีนี้ไม่ค่อยได้ตัดเนเปียดอกปีนี้นี่ ฉันชอบเวลาเธอยิ้มเห็นแล้วมันมีความสุข แต่เธอไม่ยิ้มให้ฉันเลยนี่สิฉันเลยทุกข์ เปล่าตัดเดิน แกว่าแกกินเยอะแกขี้เกียจแกว่า กินหลายกับขี้คร้านเพิ่นว่า เด็กๆอยู่บ้านกัน3 คนเลย YouTube ไม่มาหรอก YouTube อยากอยู่กับพี่แก้มบุ๋ม เขากำลังเด็กเขาก็อยู่ด้วยกัน ส่วนพี่ปัมมี่นั้นก็อยากอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าเขาโตแล้ว ปั๊มแก้มบุ๋มมา2 ครั้งแล้วยังไม่เคยเห็นเขาคุยกันเลยนะแก้มบุ๋มก็ไม่กล้าคุยกับพี่ เพราะว่าพี่หน้าบูดโพดไม่กล้าคุย ได้เล่นได้แต่หยอกกับ YouTube นั่นแหละ YouTube ก็ถูกใจมีคนเล่นด้วย เดี๋ยวแก้มบุ๋มโตหน่อยเหมือนปัมมี่เขาก็จะอยู่โลกส่วนตัวแล้วทีนี้ไม่อยากมาหาแม่แล้วทีนี้ วัยเด็กวัยเด็ก ไปไหนก็อยากไปด้วยแก้มบุ๋มเมื่อเช้าไปวัด ไปวัดก็ไปด้วย ตื่นแต่เช้าไปวัดกับแม่ ถาม YouTube ว่า YouTube ไปวัดไหม YouTube ว่าไม่ไปกลัวผีเพิ่นว่า กลัวผีไม่ไปดอกเพิ่นว่า ไม่เสร็จแล้วป่ะทำงานต่อก่อนพ่อใหญ่ออดมองหน้าแล้ว โอ้ย อึ๊บ เนี่ย ไปได้เห็ดมาได้แต่ขามัน ขาอย่างใหญ่เลยดูสิ แต่ไม่มีดอกมัน แต่ไม่มีดอกเห็ด ไม่ใช่ดอกมันสิ แต่ไม่มีดอกเห็ด เนี่ย ดอกขนาดเนี้ย แม่ FC ได้เยอะๆนี่ โอ้ย ตำป่นนี่แซ่บหลายเด้อนี่ แกงก็อร่อย ถ้าได้ดอกจุ่มๆน่ะ แต่ถ้าได้ดอกบานแล้วไม่อร่อยหรอก มันหืน มันเหม็น มันขืน มันหืน มันหืน ไปทำงานก่อนนะจ๊ะ ยังไม่เต็มรถง่ายเลย จะเที่ยงแล้วเนี่ย สู้ๆกันต่อไป เราไม่มีคะแนนที่จะจ้างคนตัด ไม่มีคะแนนที่จะจ้างคนเลี้ยงช้างให้ เราก็ต้องทำเอง ทำไปเรื่อยๆ เหมือนรถไถโอ่งเนาะ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะจ๊ะ พอแล้ว มีคำเบื้องบนว่าแค่นี้แหละ เอ้ย มื้อนี้เขาใจร้ายแฮง เขาบ่ซอยข่อยหอบ พอหอบเลย เดี๋ยว อ้าย กลับบ้านแล้ว โอ้ มันสิบ่เหี่ยบ่ ประมาณนี้ เหม็นไหม้เลย เครื่องตัดหญ้า เหม็นไหม้เลย โอ้ หญ้าเนเปีย เป๊ะปีที่แล้วนะเนี่ย ไม่สวยเลย วันนี้โอเค ไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่ แดดไม่ออก อากาศกำลังพอดีพอดี ตัดหญ้าไม่เร่งรีบ เหมือนทุกวัน วันนี้ตัดหญ้าแบบสบายๆ หว่านใหม่ หว่านใหม่ เนี่ย ตรงนี้เคยมีเห็ดโคนเกิด ปีนี้ไม่มีเลยปีนี้ ทางทางหายสาบสูญ เนี่ย ถ้าได้ตัดมันจะสวย นี่เป็นแปลงแรกที่ปลูกหญ้าเนเปีย หนามาก นี่เมื่อปีที่แล้ว โอ้ยุงเยอะเด้อนี่ แบบเนี้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบเนี้ยยุงเยอะมาก มีแต่ยุงตัวยุงลายนะ มีแต่ขาลายลายอะลายเท่างูเหลือมเลย ยุงเยอะยุงเยอะ แปลงนี้ก็ปลูกเมื่อปีที่แล้ว ไม่สวยเลย หน้าแล้งต้องเอาปุ๋ยธรรมชาติมาลงมันถึงจะโอเค ลบ มุ่งหน้ากลับบ้านกันจ้า ไม่มีเลยข้างนอกทาง มีเห็ดบ่เนาะปีนี้เห็ดพอเกิดบ่ ไปแล้วนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่แม่ FC มีคลิปก็ลงไม่มีคลิปก็อยู่เฉยๆไม่มีหยังลงพ่ออย่างเงียบกริบ มองอย่างนี้สวยงามมากเลยต้นไม้ต้นหญ้าสวยธรรมชาติ อยู่กับน้ำอยู่กับป่า เรารักน้ำ เรารักน้ำเรารักป่าป้ากระป๋องเบียร์คือหลายแท้เนาะกระป๋องเบียร์พ่อใหญ่ออดบ่เนาะนี่เนาะ ป๋องเบียร์พ่อใหญ่ออดไหมเนี่ย กระป๋องยาวๆเนี่ย ไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ จะเที่ยงแล้วเนี่ย20 นาทีก็เที่ยงแล้ว วันที่ฝนตก ไหลลงตรงหน้าต่าง อยากให้เธอเคียงข้างก็คงจะสุขใจ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเราได้ ส่งยิ้มมา วันที่ฝนตก อยากนอนอยู่ที่บ้าน ไม่อยากทำงานเลย รู้ไหมเธอ พ่อใหญ่ออดรู้ไหมพ่อใหญ่ออด